สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็มาคุยกันต่อภาคสองนะครับ ของตัวที่เราจะทำ brush stroke นะครับ ที่เป็นเครื่องมือที่อยู่ใน Artistic Media นะครับ เราเราต้องคือคืออันอันแรกคลิปแรกที่ผมอธิบายไปก็เป็นวิธีทำพื้นฐานนะครับ ที่ที่เราถ้าจะเข้าไปดูก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube THAILAND CorelDRAW User นะครับ อย่าลืมช่วยกด ติดตามด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวตัวนี้นะครับเป็นวิดีโอที่หกเจ็ดสี่นะครับ เป็นการวิธีสร้างบัตรด้วยตัวเองนะครับ ก็จะเป็นพื้นฐานของการสร้าง สร้างบัตรนะครับ ให้เราวาดรูปขึ้นมา แล้วก็สร้างเป็นบัตร แล้วเราก็เอาบัตรมา มาทำเป็นรูปตามที่วิดีโอแรก บอกไว้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาถึงการประยุกต์การใช้งานนะครับ ที่ เราจะทำเป็นแบบเหมือนกับกรอบนะครับ กรอบของตัวภาพลักษณะอย่างนี้ใช่ไหมครับ นี่ผมจะทำให้ดูนะครับ ก็คือเราเอาวงกลมนะครับที่เราวาดขึ้นมาเนี่ย มาไว้เสร็จแล้วเราก็เปิด Artistic Media นะครับเดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนิดนึงนะครับ แล้วเราก็ กด ตัว Artistic Media นะครับ เลือกบัตรที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ ที่ผมสร้างไว้นะครับ เดี๋ยวฉันจะกดให้ดูนะครับ มันก็จะกลายเป็น รูปแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งซึ่งเพื่อนสมาชิกมองดูมันจะเห็นว่าสองด้านมันจะไม่เหมือนกันนะครับ เราลอง ปรับ ปรับตัวนี้นะครับ นี่อย่างนี้มันก็ยังไม่เหมือนกันอยู่ดีนะครับ แล้วก็อาจจะใช้วิธีว่า ใช้กับกระจกเอานะครับ ก็คือยกตัวนี้มาแล้วก็ กลับกระจกเอา ก็จะได้กรอบที่เรา เป็นตัวบัตรที่เราสร้างขึ้นมาเหมือนกับ ลายลักษณะนี้นะครับ ความลับอีกอย่างนึงก็คือว่าเวลาเราสร้างสร้างไอ้ตัวแม่แบบของบัตรเนี่ยจะต้องเป็นแนวนอนเสมอนะครับ อย่าทำเป็นแนวตั้งและเซฟนะครับ มันก็จะใช้งานไม่ได้แล้ว ก็ทำเป็นแนวนอนเสมอนะครับ นี่ก็คือความลับข้อหนึ่งของการทำบัตรนะครับ แล้วก็มันเราก็คือไม่จำเป็นต้องว่า ทำให้เขาเนี่ย มีรูปทรงที่สมดุลนะครับ แต่ก็คือเราใช้งานได้ จริงๆแล้วเราก็ยังใช้งานได้อยู่มองเห็นไหมครับ ก็คือมันจะมีการบิดเบี้ยวไปตาม รูปรอยของตัว แบบนะครับ แต่ถ้าเราทำเป็นมาตรฐานคือสมดุลนะครับ อันตัวนี้กรณีนี้ก็คือการสมดุลทั้ง ซ้ายขวาบนล่างใช่ไหมครับ เวลาเราเอาไปเข้ากับ รูปรอยเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะถูกดัดไปยังไงมันก็ยังคง มี เส้นที่สมดุลกันทั้งสองด้านนะครับใช่ไหมครับหัวเหมือนกับท้ายท้ายเหมือนกับหัว เวลากลับไปยังไงมันก็ยังคงวิ่งไปตามเส้นที่เรา สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ อันนี้เดี๋ยวจะลองรูปทรงอื่นดูแล้วได้ลองแบบอื่นดูก่อนนะครับ ก็คือเราจับไว้แล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนบัตรเนี่ย ให้กลายเป็นเป็นรูปแบบอื่นนี่เช่นอย่างนี้นะครับอันนี้รูปโซ่ที่เราทำเดิม อ่าเป็นรูปอย่างนี้เห็นไหมครับเป็นตัวนี้ก็คืออันนี้นะครับที่เราที่ผมทำไว้ แบบสมดุลนะครับแล้วก็แบบไม่ แบบไม่สมดุลนี่ก็คือแบบอิสระ คือตามใจเราอยากจะทำไงก็วาดไปเลยนะครับแต่ขอให้แนวแนวทางของเขาก็คือ ให้มันตรง ลักษณะว่าให้มัน ตรงเป็นแนวเดียวกันนะครับเวลาเป็นวิ่งไปรอบวิ่งไปตามเส้นแล้วเนี่ยมันก็จะเกิดการแบบว่า สมดุลไปแต่ว่ารอยที่มันเบี้ยวไปเนี่ย บางครั้งที่มันขึ้นอยู่กับการออกแบบลายออกแบบลายนะครับ ถ้าเราออกแบบลายได้ ได้สวยมันก็จะถึงมันบิดเบี้ยวไปรูปทรงมันก็ยังดูดูออกอย่างตัวเนี้ยอย่างหัวอย่างหัวที่เป็นตัว ตัวนี้ที่ผมดัดเอาไว้เนี่ย รูปจริงๆของเขาก็คือตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับตัวนี้ แล้วก็พอมันเข้ากับ องศาของเส้นมันก็จะเปลี่ยนรูปร่างไปแต่ก็ยังใช้งานได้อยู่เห็นไหมครับ เราลองมาลองดูเป็นรูปรูปทรงอื่นนะครับ เลือก Assistive Media แล้วก็เลือกบัตรเป็นแบบ เห็นไหมครับ มันเป็นทรงเดียวกับตัวนี้เลยแต่ว่าเส้นมันเปลี่ยนไปตามรูปทรงของ ตัววัตถุที่เรา วาดเป็นกรอบขึ้นมาเห็นไหมครับ ตรงนี้เราก็แก้ไขด้วยการกลับกระจกนะครับ อืมแล้วก็จะ ได้เป็นกรอบที่สมบูรณ์นะครับ ตัวนี้เหมือนกันเราก็กลับกระจกได้ ก็จะได้ขึ้นมาเป็นอีกลายหนึ่งซึ่งไม่เหมือนกันลองสังเกตดูนะครับ หัวมันบิดขึ้นไปนะครับตัวนี้ ถูกปิดลงมานะครับ ถ้าเราต้องการทำให้มันสมดุลเราก็ต้องทำให้มันเป็นแนวเดียวกันตรงๆแบบนี้นะครับส่วนอันนี้เป็นวาดอิสระ อ่ะเราก็จะมาดูลองเทสทำดูสักอันหนึ่งนะครับเพื่อนสมาชิกจะได้เข้าใจครับ ก็คือเราวาดวาดรูปทรงอะไรก็ได้อะไรอย่างที่เรา คิดจินตนาการขึ้นมาก็วาด เราจะวาดเป็นแนวตั้งก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะได้ดูง่ายแล้วเดี๋ยวเราก็กลับให้เป็นแนวนอนก่อนการเซฟนะครับอันนี้สำคัญนะครับก่อนการเซฟ ส่วนเรื่องการทำสมดุลเนี่ย เดี๋ยวจะพูดถึงการทำสมดุลก่อนนะครับเป็นบัตรสมดุลนะครับ ก็คือว่า หน้าหลังซ้ายขวามัน จะต้องมีเสมอกันเท่ากันนะครับอันนี้ผมจะเริ่มวาดรูปทรงไว้นะครับ นี้เราเอาเอาตัวสี่เหลี่ยมนี่มาต่อ อืมเราก็ต้องจับทุกอย่างให้เขา center กันนะครับ เพื่อที่จะให้เขาเป็นแนวเดียวกันเห็นไหมครับ นี่ copy เวลา copy ขึ้นมาเนี่ยเราลากลากโดยการกดกด control ค้างไว้นะครับอันนี้เชื่อมผมเชื่อมเข้าไป ให้มันเป็นอันเดียวกันนะครับ แล้วก็อันนี้โดดผมดึงขึ้นไป อืม อันนี้แล้วนี้ผมบีบเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ ผมมีการกดชิปค้างไว้เพื่อให้ให้เขารักษาสมดุลนะครับ ผมทำลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ผมยืดมานิดนึง จะเห็นว่ามันมีการสมดุลหน้าหลังซ้ายขวาของเขาอยู่นะครับ เราก็ทำอาจจะทำการ copy ลงมานะครับ ขณะย่อนี่เราก็กดชิปนะครับ แล้วก็เวลาลากกด Ctrl นะครับ เพื่อจะให้เขา ตรงกันนะครับ หน้าตามดู Ctrl D บัตรนี้เราจะสร้างยาวก็ได้นะครับ หลายตัวมันก็จะเป็นรูปทรง รูปทรงที่แบบว่า ไม่เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เราอาจจะขยายนิดนึง แล้วก็บวกเข้าไปเชื่อมเชื่อมติดกันไปเลย จากนั้นเราก็พลิกบนมาพลิกล่างมาอยู่บนนะครับเอ้ยพลิกบนมาอยู่ล่างนะครับ เพื่อให้ มันเป็นเส้นที่สมดุลกันนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างยาวนิดนึง เดี๋ยวย่อลงนิดนึง นำเมาส์ลายออกด้วยนะครับ ผมก็ได้เส้นลักษณะนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ คือว่าเราต้องปรับให้เขาเป็นแนวนอน ก่อนที่จะทำการ เซฟเป็นบัตรนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ทำการกดบัตรนะครับ แล้วก็กดเซฟนะครับ ตั้งชื่อเป็น test สิบ เซฟนะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ลองวาดดูนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะ ขึ้นมาเป็นแบบที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ แล้วก็เพิ่มเพิ่มเพิ่มขนาดได้ สักสองร้อย ก็คือมันจะเป็นไปตามขนาดทีนี้ มาดูว่ามันเข้ากับรูปทรงได้ไหม เพราะว่า พอพอไอ้ตัวนี้มันเป็นแบบการวาดสมดุล เมื่อเมื่อเข้ามุมแล้วมันจะไม่มีการเสียหายของเส้นนะครับ เดี๋ยวจะเอาทดลองเอาเอาเอารูปทรงมาทดลองให้ดูนะครับ นะครับแล้วก็จับไปเลยนะครับ แล้วก็ทำบัตรเมื่อกี้ที่เรา สร้างไว้นะครับตัวสุดท้าย เห็นไหมครับ มองดูแล้วมันจะคือมันจะสมดุลทั้งซ้ายขวาบนล่างมันทำให้มัน ไม่มีจุดที่เสียหายนะครับ อืมลักษณะนี้เห็นไหมครับ อันนี้เราก็ลดลดลงก็ได้ลดลดความอ้วนของมันลงมา ห้าสิบหรือว่าหนึ่งร้อยแล้วกัน นะอย่างเงี้ยเราก็จะได้รูปทรงที่เปลี่ยนไปตามแต่จะสังเกตเพื่อนสมาชิกสังเกตดู วิธีว่าสมดุลที่เวลามันเปลี่ยนปุ๊บมันสองข้างมันเท่ากันเลยนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องพวกมุมนะครับ มุมมันจะทำให้รูปทรงของ บัตรเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับมองดูนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้มัน ลักษณะตรงนี้ของ ของบัตรเนี่ยเปลี่ยนไปบางทีมันชนกันยุ่งเหยิงเลยเพราะว่ามันมีเรื่องของเส้นที่ ที่หยักหยักหยักเดี๋ยวผมจะเปิดมุมมองแบบ wireframe ให้ดูแล้ววิว เห็นไหมครับมันมีเส้นที่หยักหยักหยักทำให้รูปทรงของบัตรเนี่ยเสียเราก็อาจจะแก้ไขโดยการกด ให้เขาเส้นตรงนี้เป็นเส้นตรงปุ๊บนี่มันก็จะ มีการหักของตัวลายแต่ว่า รูปทรงอันอื่นก็ยังดูใช้ได้นะครับ นะนะครับนี่ก็คือการทำ แบบสมดุลก็คือบนล่างซ้ายขวาเท่ากัน เวลามันบิดเบี้ยวไปตามรูปทรงของอย่างนี้อย่างวงรีไข่นะครับ อืมเห็นไหมครับ มันจะเท่ากันเพราะว่าเนี่ย หัวกับท้ายเหมือนกันเมื่อหัวมันชนท้ายท้ายมันชนหัวมันก็เป็นรูปทรงที่รูปทรงเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เข้าใจแล้วนะครับวิธีในการสร้างสร้างบัตรแบบ เป็นกรอบนะครับ ซึ่งเราจะวาดนะเราจะวาดเป็นลายแบบอิสระก็ได้นะครับแต่ว่าการบิดตัวของลายเนี่ย เวลาเข้าไปที่ที่มุมของ โหนดที่มันไปเกาะ มันก็จะทำให้รูปทรงมันเปลี่ยนแล้วก็อาจจะมีการแบบว่า สลับซับซ้อนทับกันจนแบบรูปรอยเสียไปนะครับอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ ตรงนี้มันโค้งนิดนี้มันก็ใช้ได้ นะครับแต่ว่าไอ้ตัวที่ ที่เราวาดแล้วเกิดแบบ ไม่สมดุลกันอย่างเช่นตัวเนี้ยผมก็วาดอิสระเลยวาดไปมั่วๆไปเลย เวลาไปใช้งานมันก็จะ รูปทรงมันจะบิดเบี้ยวนิดนึงแต่ว่าเวลาดูจริงๆอ่ะอาจจะดูไม่ออกก็ได้นะครับก็เพื่อนสมาชิกลองออกแบบดูนะครับเพราะว่า หลักๆก็จริงๆมันจะมีอยู่แค่นี้แต่ว่าเวลาที่เรา สร้างขึ้นมาเนี่ย สวยหรือไม่สวยเนี่ยใช้ได้หรือไม่ได้เนี่ยอยู่ที่เรา ออกแบบลายของเรานะครับให้ได้ ให้ได้สมดุลหรือเป็นลายที่วาด ขึ้นมาแบบอิสระนะครับ ลองทำกันดูนะครับแล้วก็ติดขัดตรงไหนก็เพื่อนสมาชิกก็สามารถสอบถามมาได้นะครับว่า ติดติดตรงนี้ติดตรงนั้นตั้งเป็นคำถามมานะครับลองลองทำกันดูนะครับ แล้วก็ ลองโพสต์มาดูก็ได้ครับมาแบ่งกันดูว่าใครวาดลายยังไงแล้วก็ดู ดูแล้วแบบว่าใช้งานได้ดีนะครับ ลองทำกันดูครับ ขอบคุณครับ